ครับ สวัสดีครับทุกๆท่านนะครับ มาดูกันในข้อ ยี่สิบเอ็ด นะครับอขออนุญาตใส่ใส่เสื้อนี้เนาะบรรยากาศสบายๆนะครับ บรรยากาศสบายๆของเรา ทุกท่านครับ เมื่อเจอลักษณะรูปที่เป็นลักษณะคอมโพสิตในลักษณะอย่างนี้ เราไม่มีอะไรทำครับ ไม่มีทำแล้วก็ทำง่ายๆ ก็คือแบ่งรูปในรูปแบบที่เราสนใจ รูปแบบง่ายๆที่เรารู้นั่นแหละนะครับอันนี้ก็คนไหนก็ไม่ต้องแบ่งพิสดารนะครับ ผมก็ขออนุญาตแบ่งเป็นรูปนะครับ แบ่งเป็นรูปสี่เหลี่ยมทั้งหมด สาม รูปเนาะนะครับ การหาโมเมนต์ความเฉื่อยนะครับอ่า moment of inertia ของพื้นที่ cross section เราก็จะใช้ในรูปแบบ composite ก็คือหาแต่ละตัวเนี่ยออกมาในลักษณะที่เป็นพื้นที่ที่เราง่ายๆที่เรารู้จักกัน เขียนใหญ่ๆเลยนะครับผม อันดับแรกครับผมก็วาดพื้นที่ออกมาก่อนว่าพื้นที่ของผมนี่มีตัวไหนบ้าง ก็มีอยู่สามตัวครับทุกท่านอ่ามีอยู่สามตัว มีอยู่สามตัวนะครับโอเค ผมเขียนตรงมากเลยนะครับอ่ามีอยู่สามตัว โอเคครับอึ๊บอ่าขออนุญาตเขียนให้มันดูสวยๆนิดนึงนะครับ โอเคครับทุกท่าน ผมก็ไปพิจารณาต่อว่า เอ๊ะมันจะมีอะไรบ้างนะนะครับ พยายามพิจารณาต่ออีกว่า เมื่อเราพิจารณาตัวนี้เสร็จสิ่งที่เราพึงระลึกไว้เสมอว่าเราต้องระบุจุด ซี จี ของเขาให้เรียบร้อยนะครับ ทั้งสามตัว ระบุจุด ซี จี ของเขาให้เรียบร้อยทั้งสามตัว พื้นที่สี่เหลี่ยมกว้างนะครับ ตัวกว้างตัวกว้างครึ่งหนึ่งนะครับ ตัวกว้างครึ่งหนึ่ง ด้านยาวก็อยู่ครึ่งหนึ่ง ดังนั้นตัวนี้ไม่น่ามีปัญหา เสร็จปั๊บเนี่ยเราก็พยายามไปดูว่าแกนของเขาเนี่ยอยู่ในลักษณะไหน คนไหนนะครับที่ชอบผมแนะนำอย่างนี้นะครับว่าเอาวิธีที่เราถนัด บางคนเนี่ยชอบนะครับ ชอบในลักษณะที่เอ่อเขียนแยกรูปนะครับ เขียนแยกรูปไม่ชอบเขียนไอตัวที่เป็นในลักษณะอย่างนี้นะครับไม่ชอบเขียนนะครับ ในลักษณะที่เป็นรวมแบบนี้ก็ไม่เป็นไรนะครับ ไม่มีปัญหาแล้วแต่ความชอบเลยนะครับ แล้วแต่ความชอบ แกนหมุนของเขาก็อยู่ในรูปแบบที่เป็นแกน x กับแกน y ครับ แกน x กับแกน y ทุกท่านครับ เพื่อความชัวร์นะครับ เพื่อความชัวร์ผมก็อยากให้ทุกท่านเนี่ยนะครับ ใส่ระยะของมันให้เรียบร้อย ใส่ระยะให้เรียบร้อย อย่างเช่นตัวนี้ครับ ความกว้างนี้คือหนึ่งร้อยนะครับ ลอกออกมานะ ระยะตัวนี้ก็คือสามร้อยนะครับ ระยะตัวนี้คือสามร้อย เมื่อตัวนี้คือสามร้อยนะครับ ความกว้างจากนี่ถึงนี่ก็คือ ห้าสิบ นะครับ เนื่องจากความหนาของเขาเนี่ย ความหนาของตัวก้อนนี้นะครับ ความหนาของก้อนนี้มันคือ หนึ่งร้อย นะครับ จากโจทย์บอก โอเคครับ ทุกท่านก็จะสังเกตเห็นอีกว่า อีรูปสองตัวนี้นะครับ รูปสองตัวนี้นะครับ มันมีความสมมาตรกัน มันมีความสมมาตรกัน ผมให้ตัวนี้เป็นรูป A แล้วกันครับ ส่วนตัวนี้เป็นรูป B และไอตัวที่ไม่เหมือนเพื่อนนี่ผมให้เป็น C พยายามแบ่งพื้นที่ออกเป็นส่วนๆ จะได้วิเคราะห์ในจะได้วิเคราะห์ง่ายนะครับ อีกตัวหนึ่งที่พวกเราควรให้ความสำคัญกันก็คือว่า นอกจากด้านกับความยาวแล้ว อ่า ด้านตัวนี้คือ หกร้อย นะครับ ของตัว C หนาก็คือ หนึ่งร้อย น่าจะให้ครบแล้วนะครับ dimension ครบ นอกจากนี้แล้วสิ่งที่เราต้องพึงระลึกไว้เสมอว่า เป็นดอกจันตัวแดงๆไว้ เมื่อแกนหมุนมันไม่ผ่าน centroid นั้น เมื่อแกนหมุนไม่ผ่าน centroid ต้อง apply ทฤษฎีแกนขนาน apply ทฤษฎีแกนขนานมันจะมีระยะที่ shift จากแนว centroid ไปถึงแกนที่เราต้องการ ถ้า shift ในลักษณะอย่างนี้ครับ มีค่าเท่ากันกับ มีค่าเท่ากันกับเท่าไหร่ ทุกท่านก็จะเห็นแล้วว่า เอ เพราะฉะนั้นไอ้ระยะนี้นะครับ ระยะที่เรา shift ขึ้นมาถึงตัวนี้มีค่าเท่ากับ สองร้อยห้าสิบมิลลิเมตรครับ ส่วนระยะที่ shift ลงมาด้านล่างก็ครึ่งหนึ่งก็ หนึ่งร้อยห้าสิบ ไปบวกกันอีก ห้าสิบ ตัวนี้ก็คือ สองร้อยมิลลิเมตร โอเคนะครับ สองร้อยมิลลิเมตร ส่วนอีตัว C ไม่ต้องไปซีเรียสมัน เพราะแนวการแนวที่เราต้องการหา moment of inertia เนี่ยผ่านแนว centroid ของเขาหมดเลย ไม่ต้อง apply ทฤษฎีแกนขนาน โอเคนะครับ ดังนั้นผมก็เริ่มนะครับ ผมขออนุญาตคิดออกมานะครับ คนไหนจะคิดเป็นแกนทีละแกน แกน x แล้วค่อยมารวมกัน แกน y แล้วค่อยมารวมกัน อย่างนี้ก็ได้นะ ผมขอเขียนรูปหนึ่งเนี่ยหาทั้ง x และ y เลย เนื่องจากเราก็น่าจะโอเคแล้วล่ะ ดีกว่า integrate นะโอเคครับผม โอเคครับ เราบอกว่าผมหาสี่เหลี่ยมก่อน เนื่องจากไอ้สี่เหลี่ยม A กับสี่เหลี่ยม B เนี่ยมันสมมาตรกัน ผมก็จะหา I ที่เอาตัว x เป็นตัวอ้างอิงก่อน ก็เกิดจาก ix prime บวก a d ยกกำลังสอง เริ่มครับ เราก็บอกว่า เอ๊ะมันก็เกิดจากครับ หนึ่งส่วนสิบสองครับ มีสองตัวครับ ตัวหนึ่งยกกำลังสามครับ อีกตัวหนึ่งยกกำลังหนึ่งยังจำได้ไหมครับ พิจารณาที่ตัวสีเขียวก่อน ตัวไหนที่เป็นแกน x นะครับ แกน x คือตัว horizontal ตัวนี้เนาะ แกนในแนวราบนะครับ ตัวไหนที่ขนานกับแกนเนี่ยยกกำลังหนึ่ง ส่วนตัวไหนครับที่ตั้งฉากกับแกนนะครับตัวนี้ก็คือสามร้อยให้ไปยกกำลังสามเศษหนึ่งส่วนสิบสองนะครับผมเหมือนเดิม โอเคครับไปบวกกับครับ บวกกับตัวเดิมของเรานั่นแหละก็คือพื้นที่ A ครับหนึ่งร้อยคูณสามร้อยและไปคูณกับระยะที่ชิปมาแกนที่เราต้องการนี่คือแกน x เนาะเขาชิปมาเท่าไหร่เราเขียนไว้แล้วครับผมบอกว่าระยะนี้เราต้องระบุให้ชัดตั้งแต่ก่อนเราเริ่มทำมันจะได้ไม่ยุ่งยากนะครับมันก็คือสองร้อยครับทั้งหมดยกกำลังสอง คิดออกมาเสร็จสับคิดออกมาเสร็จสับครับทุกท่าน ก็จะได้ออกมาเป็น คิดออกมาเสร็จสับก็จะได้ออกมาเป็น หนึ่งจุดสี่ นะครับสองห้า หนึ่งจุดสี่สองห้า คูณอยู่กับสิบนะครับยกกำลังเก้ามิลลิเมตรยกกำลังสี่นะครับ โอเคละได้มาแล้วหนึ่งตัว โอเคครับหนึ่ง หนึ่ง หนึ่ง หนึ่งพูดสิบเฉยนะครับผมอ๋อ ผมเริ่มสับสนว่าตัวเองพูดถูกหรือพูดผิดนะครับผม โอเคครับ ทุกท่านตัวต่อมาที่ผมอยากรู้คือตัว y ครับ ตัวรอบแกน y เราก็ใช้หานะครับก็เป็นพามในแนวแกน y บวกกับ เอ ดี ยกกำลังสอง ปกติถ้าไปอ่านในหนังสือตัว d เนี่ยจะห้อย x ห้อย y ด้วย แต่ผมลักษณะสั้นๆผมผมจะใช้รูปแบบการวิเคราะห์เอาซะส่วนใหญ่ผมเลยไม่ห้อยนะครับผมแต่คนไหนชอบห้อยนะครับชอบห้อยตัวนี้เป็น dy เนื่องจากวัดในลักษณะที่เป็นในแนวแกน y นะครับมาหาแกน x เนี่ยเขาจะวัด d อย่างเงี้ยครับในลักษณะที่เป็นแนวแกน y เห็นไหมฮะมันวัดแนวแกน y d ตัวนี้เขาจะห้อย x ทุกท่านจะห้อยก็ได้หรือไม่ห้อยก็ไม่เป็นไรนะครับแล้วแต่อาห้อย x ก็ได้ แต่ผมบางทีผมก็สับสนว่าไหน x กับไหน y กันแน่เนื่องจากมันมีห้อยทั้งสองตัวผมเลยไม่ค่อยห้อยเท่าไหร่นะครับไปดูตัวสี่เหลี่ยมครับหนึ่งส่วนสิบสองเหมือนเดิมครับมีตัวหนึ่งกำลังหนึ่งอีกตัวหนึ่งกำลังสามครับ ดู y นะคราวนี้ ตัวไหนบ้างที่กำลังหนึ่ง แกน y คือแกนแนวดิ่งอย่างนี้ครับผม ผมบอกให้เช็คดูดีๆว่าตัวไหนที่ตั้งฉากกับแกนในยกกำลังสามตัวไหนขนานกับแกน y เนี่ยเห็นไหมแกน y ขนานกันก็คือสามร้อยตั้งฉากกันก็คือหนึ่งร้อยเลยกลายเป็นหนึ่งร้อยครับตัวนี้ก็กลายเป็นสามร้อย ไปบวกกับพื้นที่ เอ ดี กำลังสองนะครับพื้นที่ เอ ดี ยกกำลังสอง A ครับพื้นที่ก็กลายเป็นกว้างคูณยาวหนึ่งร้อยคูณอยู่กับสามร้อยระยะชิปออกมาครับผมยกกำลังสอง ระยะของเขานะครับออกมาเพื่อไปหาจุดหมุนแนวเซนทรอยไปหาจุดหมุนเห็นไหมทุกท่าน เราพิจารณาก่อนหน้านี้แล้วมันก็คือสอง ร้อยห้าสิบ คิดออกมาครับก็จะได้ออกมากลายเป็น กดเครื่องคิดเลขออกมาครับ กดเครื่องคิดเลขออกมา ก็จะได้ไอ้ ไอ วาย ของไอ้ตัวสี่เหลี่ยมด้านบนมีค่าเท่ากันกับ หนึ่งจุดเก้า นะครับ หนึ่งจุดเก้า สิบ ยกกำลังเก้ามิลลิเมตร ยกกำลังสี่ โอเคนะครับ หลังจากนั้นผมก็ไปดูสี่เหลี่ยมนะครับ ผมก็ไปดูสี่เหลี่ยม สี่เหลี่ยมของตัว C ของตัว C นะครับ สี่เหลี่ยมของ C ของเรา สี่เหลี่ยม C ของเรา เราก็บอกว่า I X I Y นี่ง่ายมาก เนื่องจากผ่านจุดเซนทรอยหมดเลยนะครับ ผมก็เริ่มจาก I X มีค่าเท่ากับ หนึ่งส่วนสิบสอง หนึ่งส่วนสิบสอง นะครับ หนึ่งส่วนสิบสอง อันหนึ่งกำลังหนึ่ง อีกอันหนึ่งกำลังสาม เท่ากับไว้รอเลย x ก่อน ไอตัว x อันไหนที่ตั้งฉากกำลังสาม อันไหนที่ขนานกำลังสองนะครับ ตั้งฉากก็คือด้านหนึ่งร้อย ตัวขนานก็คือหกร้อยนะครับ ดูภาพออกเนาะนะครับ หกร้อย คำตอบมันก็เป็น ศูนย์จุดศูนย์ห้า นะครับ สิบ ยกกำลังเก้า มิลลิเมตร ยกกำลังสี่ อีกตัวหนึ่งคือ ไอ วาย ครับ ไอ วาย ไอ วาย ออกมาก็จะมีค่าเท่ากันกับครับ หนึ่งส่วนสิบสอง เหมือนเดิมครับ อันหนึ่งกำลังสาม อันหนึ่งกำลังหนึ่ง ก็พิจารณาครับ ตัว y นะครับ ตัว y เมื่อพิจารณากล่องสี่เหลี่ยม C ไอ้ตัว y นี่ตัวตั้งฉากนะครับ ตัวตั้งฉากคือด้าน หกร้อย นะครับ หกร้อย ตัวนี้ก็เป็น หนึ่งร้อย นะครับ ตัวที่ขนานแกน y คิดออกมานะครับ คิดออกมาก็จะกลายเป็น หนึ่งจุดแปดศูนย์ คูณอยู่กับ สิบ ยกกำลังเก้า มิลลิเมตร ยกกำลังสี่ครับ อ่า มิลลิเมตร ยกกำลังสี่ โอเคล่ะ เมื่อต้องการหาทั้งรูปก็ต้องเอาแต่ละตัวมารวมกัน ดังนั้น ไอ เอ็กซ์ ทั้งหมดนะครับ ไอ เอ็กซ์ ทั้งหมดของรูปของเราเนี่ย ไอ เอ็กซ์ ทั้งหมดนะครับ ไอ เอ็กซ์ ทั้งหมด ก็เกิดจากเอาไอ้ตัวสี่เหลี่ยม เอ บี ซี มารวมกัน ไอ้ตัวสี่เหลี่ยม เอ บี ซี A กับ D คือตัวเดียวกันผมก็คูณสองไปเลยก็ หนึ่งจุดสี่สองห้า สิบ ยกกำลังเก้า นะครับ ไปบวกอยู่กับไอ้ตัวแกน x นะครับของก้อน C ก็คือ ศูนย์จุดศูนย์ห้า สิบ ยกกำลังเก้า โอเคนะครับ อ่า คิดออกมาได้เท่ากับเท่าไหร่ ตัว y นะครับ ตัว y ตัว y ผมก็ใส่ก่อนเลยนะครับ ไอ วาย ก็มีค่าเท่ากับ ตัวนั้นก็สองเหมือนกันครับ เนื่องจากความสมมาตร A กับ B เท่ากันนะครับ เรื่องนี้มีความสมมาตรเยอะนะจะได้ลด ลดงานเราลงนะครับลดงานเราลงจะได้งานเราจะได้น้อยลงดังนั้นก็หัดดูว่าตัวไหนสมมาตรกับตัวไหนนะครับพยายามแบ่งรูปให้สมมาตรอ่า หนึ่งจุดเก้า คูณ สิบ ยกกำลังเก้าครับไปบวกกับไอตัวนี้เพิ่งหามาได้ หนึ่งจุดแปด คูณ สิบ ยกกำลังเก้าและก็ไปมิลลิเมตรยกกำลังสี่ครับทุกท่าน โอเคบวกเลขกันนะครับน่าจะไม่มีปัญหาแล้วมาถึงตรงนี้ ผมขออนุญาตจดคำตอบไว้ให้หน่อยแล้วกันนะครับจดคำตอบไว้ให้หน่อยแล้วกัน อ่าทันนะครับตรงบวกเลขตัวนี้เนาะน่าจะมีปัญหาเอาแต่ละตัวมาบวกกัน ดังนั้นครับ ไอ เอ็กซ์ ครับของไอตัวรูปนี้ทั้งหมดมันก็จะมีค่าเท่ากันกับ สองจุดเก้า ครับคูณอยู่กับ สิบ ยกกำลังเก้ามิลลิเมตรยกกำลังสี่ครับส่วนไอ้เจ้า ไอ วาย นี่ครับมันจะมีค่าเท่ากันกับ ห้าจุดหกศูนย์ ครับผม สิบ ยกกำลังเก้ามิลลิเมตรยกกำลังสี่วิดีโอมันดีนะครับก็คือว่าทุกท่านอยากย้อนกลับไปดูตรงไหนก็ได้นะครับย้อนกลับไปดูตรงไหนก็ได้ค่า ตัวไหนนะครับน่าจะตัวเลขไม่ผิดนะครับอ่าตัวเลขไม่ผิดผมเช็คมาแล้วนะครับเช็คมาจากแหล่งข้อมูลที่น่าเชื่อถือนะครับเทคเล่มเดียวกันที่ใช้กันทั่วโลกนั่นแหละครับผมอ่าคนไหนขยันหน่อยก็ดูเทคหลายๆเล่มนะครับแล้วแต่ท่านเลย ข้อ ยี่สิบเอ็ด ก็ประมาณนี้นะครับหลักทำ pattern ของเราก็จะเป็น pattern นี้ไปเรื่อยๆเนาะแต่รูปก็จะดูซับซ้อนไปเรื่อยๆซับซ้อนไปเรื่อยก็อยากให้ทุกท่านทำให้คล่องมือโดยเฉพาะนี่มันเป็นข้อสอบ final นะครับเราพลาดไม่ได้แล้วนะนะครับ final แล้วนะครับผมก็เจอกันข้อต่อไปครับสำหรับข้อ ยี่สิบเอ็ด ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ